เลขเขาหน่อยน่ะ
หล่อเหรอ ชื่อหล่อลูกรอกินส้มตำ
อันนี้หล่อ อันนี้โยเย
โยเย โยเยสีดำ
โลเลโลเล
โลเล
อันนี้เจ้าถิ่น
หล่อ หล่อจริงๆ
หล่อจังเลย
หล่อสมชื่อเลย
แล้วจะกินอะไร
แล้วลูกเขาที่ขาขาดน่ะ ชื่อกำไร
อ๋อ
ลูกหล่อเหรอ
ลูกเขา
หล่อมีลูกแล้วเนี่ย
บ้านเขาก็หลักกิโลใหญ่ๆไงโฮมสเตย์
อ๋อ มาเล่น คือเดินเล่นเหรอเนี่ย
ไม่เช้ามันจะต้องมาอยู่กับพี่ เดี๋ยวพอพี่กลับตอนเย็นมันก็กลับบ้านมันสองตัวมัน
อ๋อ ทั้งคู่เลยเหรอคะ
เออ มาแย่งเขากิน
ไม่ใช่กิน
อ้าว ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ไปเล่นน้
ตามมันติดเราหมาพวกนี้มันชอบอยู่กับคน ลูกมันเราก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านสองตัวตัวเท่ากันละ
เจหมั่นเขี้ยวใช่ไหม
ำอืม
ติดเจ้าของเขาจนบอกเอาอะไรให้มันกิน
<laughs> ไป
รอรอกินอะไรอ่ะฮะน้ำลาย
กินไก่ครับไก่วันละร้อยเลย
น้ำลายห้อยเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้ำอยู่ต่างจังหวัดนะ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเปิดกระเป๋ามานานแล้วว่า ในกระเป๋ามีเครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ ครีมที่ใช้อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยววันนี้อาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ดูเพราะว่าน้ำเอาของมาไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรียกน้องแอมเข้ากล้องก่อน
หืม
มารอ
วางเม็ดยา
มามามา กระเป๋าคือแค่นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแอมนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ที่พกมานะ อันนี้ก็คือเป็นแป้งฝุ่น
จะ
แป้งฝุ่นของโรตีนะคะ
โรตีบางขายปะ
อ่ะให้ดูให้ดู
<laughs>
เขาแบบเรียกว่าเป็นแป้งฝุ่นขั้นเทพในราคาที่แบบไม่แรงมากนะ ก็ไม่แรงอะราคาประมาณห้าหกร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแป้ง แป้งนะ คิวเพสนะคะ คิวเพสตัวนี้เนี่ยน้ำใช้เป็นเบอร์ เอ็น สอง นะ คือ คิวเพส สีม่วงอ่ะ มัน ช่วยให้แบบว่าคุมมันมาก
อืม
ข้างใน
เคียวเพชรมันมีทั้งหมดกี่เบอร์คะกี่สี
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แต่แต่คือตัวเองใช้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อแต่ที่ ใช่แต่เห็นในเซเว่นอ่ะ มันจะมีเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เบอร์หนึ่งก็
ค่ะ
คือบางคนถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าผิวอ่าคล้ำ
ขาวเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
ขาวเหลืองได้
อ่าฮะ
ผิวชมพูผิวขาว ผิวขาวเหลืองอะได้ แล้วก็ถ้าเป็น
ค่ะ
ผิวแบบผู้หญิงผิวเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมาะแต่ว่าในช็อปเขาอะจะมีขายคือมันมันมีทุกสีของเขาอะที่เขาทำออกมา
ค่ะ อืม จะ
เออ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือ
แปรงยูนิคอร์น
ใช่ ใช่แปรงแต่งหน้านะคะ เอามาเท่าที่จำเป็นจะบอกว่าไม่ได้ทำคลิปเปิดกระเป๋านานมากแล้วนะ แต่วันนี้คือนั่งรอ นั่งรอหลายๆคนที่เขาตื่นสายนะนะ
ไม่ได้สาย
ที่เขาตื่นสายเลยต้องแบบเออมานั่งทำสักหน่อยไหนๆมาแล้วนะคะ นี่เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงก็จะเป็นแปรงอายแชโดว์อ่าแปรงตัดคิ้วอ่ะแล้วก็อันนี้ไฮไลท์แล้วก็อันนี้แปรงแป้งฝุ่นอ่ะปัดแก้มนะคะ แล้วก็อันนี้คือเอาไว้เก็บใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แปรงอายแชโดว์แล้วก็อันนี้ที่ปัดแก้มอ่ะแล้วก็อันนี้ดินสอเขียนคิ้วของไดโซ
หายไปไหนแล้ว
คือพิกลพิการมาก
อ๋อยังมีอยู่เนาะ
เออพิกลพิการมากแต่ว่ามันก็ใช้ได้อะแล้ววันนี้คือนั่งแต่งหน้าบนรถ เมื่อกี้ออกไปเซเว่นมานั่งแต่งหน้าบนรถคือแบบหันษาโคตรอะคิ้วไม่เท่ากันนะ อ่ะแล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นอ่ารองพื้นตัวนี้น้ำเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะของ Baby Tooth ตัวนี้เนี่ยเขาเออไม่ใช่รองพื้นเขาเป็นกันแดดเออเห็นไหม เพิ่งตื่นไงเบอร์เบอร์เป็นกันแดด
จ้ะ เบอร์เวลาแคบ
เป็นกันแดดแบบนี้เอ้ยลืมตกมุกให้ว่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไป
เออ เออ เป็นเนื้อกันแดดแบบนี้นะคะคือใช้ได้ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เด็กเล็กอะ่ะ แล้วก็คนท้องก็ใช้ได้ด้วยมาแล้วขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
บริการแบบประทับใจมากโฮมสเตย์ที่นี่อ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นพับนะคะแล้วก็
ค่ะ
อันนี้เป็นของเขาเรียกว่าอะไร ดับเบิลยู เซเว่น เป็น bronzer ก็จะมี
ค่ะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาค่ะ
<laughs> เอาขาตั้งกล้องมาให้
เอามาให้ด้วยดีมากเลยอ่ะอ่ะเป็นของ
จ้ะ
ดับเบิลยู เซเว่น นะคะเป็น bronzer นะคะนี่นะก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไว้แบบเก็บเหนียงเก็บคางอะไรให้แบบเรียวๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พี่น้ำจะเปิดแค่บางส่วนใช่ไหมเพราะถ้าเปิดหมดก็
ไม่มัวเอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวพูดเร็วมากมันก็ไม่เยอะนะนี่ไม่เยอะของพี่นะ
อันนี้คือไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมค่ะไม่เยอะค่ะแต่ว่าล้นจะกระเป๋าค่ะโอ้ยเนี่ยจะตกด้วยค่ะ
ไม่ โอ้ อ่ะอันนี้เป็น Skin Food นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคอนซีลเลอร์อ่ะ
อืม
ไว้สำหรับน้าไว้สำหรับตัดคิ้วอ่ะ
อืม
ตัดโค้งให้ได้ให้ได้รูปเออ
ปรับโครงให้รูปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นอายแชโดอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นอายแชโดว์ได้แล้วก็เป็นที่ highlight shading จมูกอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วก็อันนี้เป็นอายแชโดว์ของ Dior นะคะ ชอบมากเลยอ่ะอันเนี้ยมันน่ารักมากเห็นปะแค่อันเดียวใช่
มันสวยอะฟุ้งฟิ้ง
เห็นไหมแค่
กี่กี่อันนี้
ห้าสี
ห้าห้าสี
แล้วก็คือใช้แล้วก็เก็บอย่างเงี้ยคือแบบแล้วประหยัดมากไม่กล้าใช้เยอะกลัวมันหมด
จ้ะ เข้าใจ
เออ เสร็จแล้วก็
อารมณ์แบบซื้อมา
จะมีอ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนนะอายแชโดว์ของ Sleek นะคะตัวนี้คือใช้มานานมากแล้วอะ
จ้ะ
ก็ไม่คิดจะทิ้งนะก็ยังใช้อยู่
โอ้ นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้จะพูดเป็นจะพูดเป็นภาษาอีสานคำว่าโอ้ยมันเฮีย
ตัดตัดตัด มัน
ไม่ใช่
มันเหี่ยแปลว่าอะไรวะ
มันเฮียมันหล่นนะคะมันหล่นเออเออ
อ๋อ นี่นะ ไปตัวอื่นเสร็จเร็วมากเร็วเร็วในเร็ว
จะ ฝึกปรับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นของน่าจะอ่านว่าเอลเซียนะคะ
อืม
Essence Mascara ตัวนี้ของญี่ปุ่นเลยนะไม่รู้เมืองไทยมีขายป่ะนะคะ แล้วก็ หยิบ
อันนี้คือเปิดกุของจริงเลยอะ
ไม่กุน้อยเอ้ยจริงใช่ใช่น้อยจริง
อ๋อ อันอันนี้ยังน้อยใช่ไหม อ้วน
ต่อไปก็จะเป็นคิ้วเพชรสีนี้นะคะลิปสติกที่น้ำทานะ คือตั้งแต่ไป
เม็ดสีชมพูไว้ให้หนูด้วย
ฝั่งสีปากมาก็คือแบบไม่ค่อยได้ทาลิปสติกนะแต่ว่าวันนี้แบบ
ชมพูของหนู
ออกกล้องเอาซะหน่อย
ไม่บางกล้อง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูปาดให้ดู สีสวยออกส้มๆ
จ้ะ
ชอบความแบบพูดอะไรน้องก็จ้า
จ้ะ
เราก็จะบ่นคนนู้นคนนี้ฟังจ้า
<laughs>
อันนี้อันนี้ของอะไรวะ อ่าของอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ Baby Bite
อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวนะ
สีใกล้เคียงกันเนาะ
เออว่ะ
ใช่ไหมอ๋อแต่อันนึงออกส้มอันนึงออกชมพูแดง
มันเป็นออก metallic ไง Baby Bite อ่ะ
อ่าอ่า จ้ะ
แล้วก็ดินสอเขียนคิ้วอ่าไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่เขียนคิ้วอะ
ใช่ที่เขียนคิ้ว
แต่เป็นแบบคล้ายๆอายแชโดว์อย่างเงี้ยเหรอ
เป็น cushion เขียนคิ้วยี่ห้ออะไรดูเอานะคะ
อ๋อ
อ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก็จะเป็นกระจกเออมันใช้ง่ายมากเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็น cushion cushion
นี่แล้วก็มีสองฝั่งก็คือสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแต่น้ำมันจะใช้แต่สีน้ำตาลเพราะว่าสีดำมันจะดูเข้มไปแล้วเขาก็จะให้แปรงมาเงี้ย
อืม จ้ะ
ปะ
อืมแปรงเขาเล็กอะ
เออ เขามีไม่เขามีสองฝั่งไงข้าง
ฝั่งนี้จิ้มเขียนใช่ไหมแล้วฝั่งนั้นปัด
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วก็ ที่ปัดแก้มค่ะของ Sleek นะคะแล้วจริงๆแล้วนะก็เป็นสาวก
ค่ะ
Sleek คนหนึ่งนะที่แบบมีแต่ของ Sleek พอสมควรอ่ะ
อืม
ตัวนี้ก็จะออกสีคล้ายๆเนี่ยแหละสีปากอะแหละเราก็ปัดอ่อนๆไป
จะ
อันนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์ของ Mistine
จะ
Maxi Black ตัวนี้นะคะก็จะเห็นน้ำใช้แต่งหน้านะเวลาที่น้ำทำคลิปนะคะคือมันใช้ดีมากเว้ยเส้นมันเส้นมันคมจริงแล้วมันก็ดำแล้วที่สำคัญเวลาใช้อะมันไม่เยิ้มมันไม่เลอะนะ
อืม เส้นเล็กมากอะ
เออ
เล็กแบบเล็กเลยทำไงนะทำงี้เหรอถึงจะเห็นว่าเส้นเล็ก
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมเออ
เออใช่แล้วก็ เอ็น เอ เอฟ นะคะตัวนี้ เป็นอายไลเนอร์อีกตัวหนึ่งที่น้ำใช้คือตัวนี้น้ำเคยทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะใส่ไว้ใต้ลิงก์นะคะอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แหละว่า
อ่ะ
อายไลเนอร์อะไรแบบอันไหนดีแล้วก็มีวิธีการสอนเขียนอายไลเนอร์ด้วยแบบมือใหม่นะคะอ่ะแล้วก็ไม่มีละมีแค่นี้อ่ะเป็น
อันนั้นหมดแล้ว
เขาเรียกอะไรไฮไลท์ของ Etude Etude นี่ ยังไม่หมด
อ๋อยังเหลือขอบขอบใช่ไหม
เฮ้ยมันเหลือเยอะพอสมควรเออ
เหรอ อ่าอ่าโอเค
อ่าแล้วก็มีน้ำหอมนะคะ ดี เค เอ็น วาย
อืม
อันนี้แบบพกพาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่า ครีม ที่นำใช้นะคะ เป็นตัวนี้นะ เยวดามนะคะ
หน้าหรือผิวคะ
ใช้ไอ้นี่เด็กทาครีมที่หน้า
อ๋อ
นี่ตัวนี้ นี่ เฮ้ยใช้ดีมากถือว่ามันเป็นการลงทุนและคุ้ม
อ๋อ
มันเป็น emulsion นะคะ นี่นะ น้ำซื้อตอนที่เขาจัดโปร มันเหลือแบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยมั้ง จากราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้
เออ แต่ว่าคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ใช้คุ้มมากนะ คือใช้มาตั้งแต่ประมาณเดือนสอง นี่เดือนอะไร
เดือนแปด
เดือนเจ็ดแล้ว เออ เดือนแปดแล้วอะ คือคุ้มมากๆเลยนะคะ อ่ะ วันนี้พอแค่นี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
มีคนหิวหนึ่งอัตราแล้ว
รอเลย
นั่งรอแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีโอกาสนะก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องสำอางให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณน้องแอมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปค่ะกินข้าว